เอาละครับผมวันนี้ก็ พบกับช่อง Baszyy อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา ตามล่า เศษ ไหนนะ เศษกระบองเหล็ก SSR บวกนะครับผมแล้วก็จะมา เปิด ฮีโร่ support นะครับผมอ่าก็จะมาเปิดฮีโร่ support เลย ก็จะเก็บตัวละครด้วย แทงท็อปไว้ด้วย ก็ผมก็ได้ไปทำการ เออยังไง ก็ไปฟาร์มตัวม่วงมาแล้ว เนี่ย ยี่สิบเศษ ก็อีก ถ้าผมสุ่มหมดไปเอ่อยี่สิบใบมันก็จะเหลือสี่ครั้งในการันตีนะ ยังไงนะ มาเดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มมาขั้นแรกเรา มาทำอันนี้ก่อนเลยฮีโร่ support นะครับผมมาเราจะมา ปลดฮีโร่ support นะครับผม อ่าก็นึกได้เป็นแทงท็อปนะ เนี่ยมานะครับผมเราปลดของ สามสี่เก้านะอ่าโอเค เราไม่รีรอนะครับผม กดเลย ไม่ไง นี่ไงอ่าขออนุญาตแคปไว้ด้วยนะครับผม อ่าปลดเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหเด้งเด้งเด้งอ่ะเด้งยาวๆ กดรับทั้งหมด อืมอืม เยอะอยู่ อ่ะกดรับ โอเคเวลยี่สิบสี่ กดรับไปอีกนะครับผม ก็เออตรงนี้ ไม่ใช่ดิมั่วละ ก็ไหนกระบอง S เนี่ย ถ้าเราได้แล้วได้หินอะไรล่ะเออ ได้ หินปลุกตื่นมาแล้วเราก็ต้องมาตามหานี่อีกโอ้โห หินอัญเชิญปลุกตื่นเนี่ย น่าจะได้ในเอ่อตัวม่วง ไอตัวม่วงอ่ะ เนี่ยไม่ใช่ตรงนี้ ผมจะสะสมมาแลกตัวนี้แล้วก็ ผมมีอยู่ในตัว อีกหนึ่งอันก็คือกล่อง แล้วก็ใน Hero Support ผมก็จะเอามาแลก นี้ เนี่ย ก็เอามาแลก ตรงนี้ก็เก็บไอเนี่ย อะไรเขาเรียกอะไร นี่แหละเก็บมาแลกเออ ก็เป็นสามก็เหลืออีกหนึ่ง ยากแล้วทีเนี้ยก็ น่าจะต้องรอพวกกิจกรรมอะไรพวกเนี้ยเข้ามานะครับผมค่อยจะได้แบบ ไปแลกนะมานะครับผม ถึงเวลา ของการสุ่มตัวม่วงมา สิบครั้งไปเลยนะครับผม ขอดีหน่อยเถอะเพื่อน ไซตามะ ขอดีๆ สีทองมาหน่อย สีทองมา ขอเป็นหิน ไม่ใช่ตัวละคร เฮ้ย หินอะไรอะ หินพัฒนาฮีโร่หรือเปล่า หรือปีศาจ ดูไม่ออก <laughs> ใช่หรอก ดูไม่ออก โอ้โห หินพัฒนาปีศาจอะไรเนี่ย โอ้ย อยากได้กระบองเพื่อน หินกระบองมาอีกสิบครั้ง ขอแหละ ไซตามะ สวยๆให้หน่อยเพื่อน ไซตามะ มา สีทองหน่อย โอ้โห ไม่มีทองเลย ม่วง เป็นแถบ อย่างนี้ใครซวย โอเค เหลืออีก สี่อัน ก็ <coughs> ยังไงฮะ ก็การันตีแล้ว <gasps> มันหายากอย่างหินกระบองเนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ย เศร้าเลย เราได้อะไรหินพัฒนาปีศาจเหรอ มาปลุกตื่นโบลอด <laughs> เอาให้ผมมาปลุกตื่นตัวอะไรพี่ มีหินอะไรอ่ะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนเรามีหินของอะไร ไอเนี่ย บาคุซันเหรอ ให้ปลุกบาคุซันเล่นเหรอ อ๋อ ไม่ดีหรอก <laughs> คงไม่ดีหรอก บาคุซัน เนี่ย เนี่ยมีแม่บาคุซัน เอ่อ เลื่อนไม่เห็น อ๋อ ไปไหนแล้ว ไม่อยู่ หรือไม่มี อืม เออ ไม่มีแหละ เออ งั้นผมก็ตาถั่วเองแหละ <laughs> อืม เศร้าเลย ตีบวก ตอนไหนจะตีบวกได้อีกอะ ชิ้นส่วนก็ไม่มี อืม ตัวนี้ค่อยอัพ เก็บไว้อัพตัวอื่นบ้าง ก็ตามนี้นะครับผม ก็ อ่านะครับคลิปนี้ ไม่ใช่คลิปนี้ดิ ยังมีปิดคลิป เออ เนี่ย ก็กิจกรรมนี้นะครับผม ก็มาแนะนำให้ทุกคนเล่นด้วย เพราะว่ามันได้เศษม่วงด้วยนะครับผม ขั้นแรกก็ให้ทุกคนมันจะมีให้รับรายวันด้วยนะ ให้ทุกคนมารับตรงนี้รายวัน แล้วก็สวนซากุระ ก็ให้ทุกคนตีไปแต่ละฐานนะ แต่แบบอยากให้ได้รับของเยอะไง ก็กดตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นคุกกี้ซากุระ แล้วก็ใช้ไปเลย เวลาเนี่ยมันก็จะได้รับของอีกนะ เดี๋ยวผมลองให้ดู อ่ากดข้ามนะ อ่ะกดข้ามเลยครับผม ก็เนี่ยมันจะได้รับของเนี่ย drop พิเศษตรงเนี้ยนะครับผมอ่า ก็กดใช้ไปนะ แล้วก็เราได้ไอ้ เนี่ยเขาเรียกไง ตั๋วท้าสู้หรือเปล่าเนี่ยแล้วก็เอามา ท้าสู้มันเป็นบอสหรืออะไรเงี้ย สวินจักรกลเนี่ยนะครับผมก็ ใช้มันก็ต่อสู้ได้เนี่ย ซากุระมานะครับผมมาผมก็ได้มาเยอะไปฟาร์มมาแล้ว มา สุ่มไปเลย ทีละสิบเลยเราอ่ะ อืม อืมได้ตัวม่วงนะเออผมลืมบอกตัวม่วงมันก็ drop อันแรกเลยนะมันมาแรกเลย เนี่ยก็สุ่มสุ่มไปเดี๋ยวเราก็ได้แหละ แป๊บเดียวเองผมสุ่มไม่กี่ที เกลือยับยับ เกลืออีกโอ้โหยังไม่หมดเกลืออันนั้นมามาเกลืออันนี้ต่อ โอ้โหแล้วก็นะครับผม ยังไงอะ สมุดเที่ยวชมซากุระนะครับผมถ้าเราใช้กระป๋องม่วงนะ มันก็ได้พวกเนี่ย ที่แรกก็เป็นใน ไอตัวบินได้อะ <laughs> ไอผีเสื้อแล้วก็การ์ดลี ตัวนี้สำคัญแล้วก็นี่ยิ่งสำคัญนะ ตัวอาวุธนะครับผมสำหรับสายฟรีสายดองทุกท่านนะครับผมอ่าก็ มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็คลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้ว